ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้ก็จะมารีวิว หนึ่งจุดสิบเจ็ด กันอีกแล้วนะครับ <coughs> อัปเดตอย่างสมบูรณ์นะครับผม อย่างแรก ผมจะพาไปดูนะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นอ่าอีกหนึ่งไบโอมนะครับผม ไบโอมอ่ามันจะมีสองไบโอมอยู่ในนี้นะครับ อย่างแรกก็คือถ้ำสีเขียวนะครับ ถ้ำสีเขียวก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ วันนี้ก็จะมารีวิวอ่า หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับผมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำสีเขียวนะครับใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแร่ทองแดง อันนี้ก็จะเป็นถ้ำสีเขียวใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ <coughs> โอเคก็จะมีมอสนะครับ เยอะแยะมากมายเลย ส่วน อ่า เดี๋ยว ส่วนต่อไปนะครับ นั่นก็คือหินงอกหินย้อยนะครับผม ส่วนใครอยากโหลดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปโหลดท้ายคลิปนะครับ <coughs> ต่อไปนั่นก็คือหินงอกหินย้อยนะครับ อ่า มีน้ำหยดลงมาด้วยนะครับ <coughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับไบโอมนะ หินงอกหินย้อยกับถ้ำสีเขียวนะครับ <coughs> โอเค อย่างต่อไปก็คือรูปร่างเปลี่ยนไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทองแดงละ ก็มีบล็อกใหม่มากมาย ซึ่งผมจำชื่อไอ้พวกนี้ไม่ได้เลย โอเค อย่างต่อไปก็คือ กระจกดำเอาไว้ monster อยู่นะครับ สำหรับคนที่ทำฟาร์ม monster นะ อ้าว monster นี้นี่หายไปหมดเลยสำหรับคนที่อยากทำฟาร์ม monster นะ ก็เอา monster ไว้ในกระจกสีดำแบบนี้เลยนะครับผม แต่แนะนำต้องเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ monster มันจะอยู่ได้นะครับ และไม่ตายในตอนกลางวันนะครับ <coughs> โอเค สิ่งต่อไปก็คือก้อนหิมะนะครับผมพอไปอยู่นานๆก็จะหนาวนั่นเองนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นแร่ใหม่และรูปร่างแร่ที่เปลี่ยนไปนะ แร่ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มีอย่างเดียวที่ไม่เปลี่ยนก็คือ emerald ส่วนนี้ส่วน redstone นะครับผมจะมีแอนิเมชันด้วย เอ้ยผมขอดูเวลาก่อน แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะแร่ทองแดงนะครับผม อันนี้จะเป็นแร่ใหม่ของเรา <coughs> อันนี้ก็จะเป็นบล็อกทองแดงนะครับ หรือเป็นแร่ใหม่ของเรานั่นคือแร่ทองแดงนะที่เป็นบล็อก ซึ่งเมื่อทองแดงนะครับ อันนี้จะเป็นทองแดงบริสุทธิ์เนาะ ถ้าเกิดว่าเราอะ ขุดทองแดงมาเรื่อยๆใช่ไหม รอไปประมาณสองวันนะครับ สองวันในชีวิตจริงนะครับ ไม่ใช่สองวันใน Minecraft เนี่ย มันมันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าโดนออกซิเจนนั่นเอง ส่วนถ้ามันอยู่ในเหมืองอ่ะ มันไม่เปลี่ยนสีแน่นอนนะครับ ผมแต่ถ้าอยากจะทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมก็ต้องใช้สายฟ้าผ่าซึ่งเรามีอุปกรณ์นะครับสำหรับใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในภายหลังนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ไอเทมใหม่นะครับผม ผมขอไปเปิดดูแล้วกันนะ เพราะเพราะว่าอ่าเปิดดูก็ได้ แต่ผมขี้เกียจเปิดเนี่ยมันเยอะเกิน โอเค อันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ เอาอันนี้อะไรเนี่ย ฮู้โอเค ต่อไปก็คือ อ่า ฮู้ต้นชวนชมนะครับ เป็นต้นชวนชมเนาะ เขาบอกว่าต้นชวนชมเนี่ย ถ้าขุดลงไปข้างใต้นะครับ ก็จะเจอไบโอมหนึ่งนะครับ ซึ่งผมรีวิวไปแล้วนั่นก็คือไบโอมถ้ำสีเขียว ส่วนอันนี้จะเป็นกล้องส่องทางไกลนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่าแร่คริสตัล ซึ่งมันอยู่ในถ้ำคริสตัลนะครับ เป็นหนึ่งอีกหนึ่งไบโอมนะครับ อยู่ใต้ดินนะครับ เหมือนกรง spawn monster เลย แต่แค่หายากกว่าประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ <coughs> อันนี้ก็คือ new mod new อะไรเนี่ย โอเค อันนี้ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ใหม่ของเรา น่ารักมากเลย เอาลามับอยู่อะไรในนี้ อันนี้สัตว์เก่านะ สัตว์เก่า สัตว์เก่าไม่ต้องไปสนใจนะครับ นี่สัตว์ใหม่ สลาเมนเดอร์นั่นเองนะครับผมอะ <coughs> ต่อไปนะ ก็จะเป็นแร่ที่สีเปลี่ยนไป ส่วน อ่า น่าจะมีแค่นี้แหละครับผม อ่ะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับ ใครชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าอยากกดติดตามและไม่อยาก ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็ อย่าอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ ก็สำหรับวันนี้ อ่า ไอเขาเรียกว่าอะไรอะรีวิว หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็มีประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ